สวัสดีค่ะ พบกับ Marine Tarot กันอีกแล้วค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาทำนายกันเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกรนะคะ ว่าในเดือนมิถุนายน 2564 นี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ชาวราศีมังกรนะคะ ก็คือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 22 ธันวาคม ถึงวันที่ 20 มกราคมนะคะ ค่ะ การทำนายนะคะ เราจะแบ่งออกเป็น 3 ช่วงนะคะ ช่วงแรกก็จะเป็นคำทำนายสำหรับคนที่ พูดคุยกันนะคะ สถานะยังไม่ชัดเจน หรือว่าคนโสดนั่นเองนะคะ ค่ะ แล้วก็ช่วงที่ 2 จะเป็นคำทำนายสำหรับคนที่สถานะชัดเจนแล้วนะคะ หรือว่ามีแฟนแล้วนั่นเองนะคะ ค่ะ แล้วก็ช่วงสุดท้ายนะคะ จะเป็นคำทำนายสำหรับคนที่ อยู่กันเป็นครอบครัวหรือว่าแต่งงานแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากคนโสดก่อนเลยนะคะ ว่าในเดือนนี้นะคะ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรค่ะ เดือนนี้คุณได้ไพ่ Wheel of Fortune ค่ะ ตามมาด้วยไพ่1เหรียญนะคะ ตามมาด้วยไพ่5เหรียญค่ะ เดือนนี้นะ คนโสดนะ ชาวราศีมังกร เดือนหน้าอาจจะไม่โสดหรือเปล่านะคะ เดือนนี้มีไพ่ Wheel of Fortune ขึ้นมา เป็นไพ่ของความเปลี่ยนแปลงนะ เปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันเลยนะ ประกอบกับคุณได้ไพ่1เหรียญเข้ามาด้วยอะค่ะ มันเหมือนจะมีใครเข้ามาขอคุณแต่งงานแบบ หรือว่าแบบเจอคนที่ใช่เลยนะคะ สำหรับเดือนนี้อาจจะเจอคนที่ใช่ คนที่คุณรู้สึกว่าคนนี้แหละที่รอมานานนะคะ เป็นคนที่ใช่สำหรับคุณ แล้วก็ ค่อนข้างดีเลยนะคะ เป็นคนที่ดีนะคะ ถ้าใครที่แบบอกหักมาเจ็บช้ำมานะ หรือว่าแบบ ทุกข์ใจมาเดือนนี้ค่ะ จะมีคนเข้ามาเปลี่ยนแปลงนะ สถานการณ์จะเปลี่ยนแล้วค่ะ ต่อไปจะเปลี่ยนเป็นช่วงเวลาของความสุขของคุณนะคะ แต่ได้ไพ่5เหรียญมาด้วย ตัวเองก็ยังรู้สึก เหมือนรู้สึกว่าต้องง้อนะคะ หรือว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ง้อคุณมากๆอ่ะ มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอ่ะ ต้องง้อเยอะๆเลย แล้วก็แบบ อีกฝ่ายหนึ่งก็ทำเป็นไม่สนใจเนาะ แต่ว่าจริงๆ ไพ่ขึ้นแบบนี้ น่าจะมีแฟนจริงจังแล้วแหละ เดือนหน้าคุณอาจจะไม่มาดูในช่วงของคนโสดแล้วนะ อาจจะเปลี่ยนสถานะแล้วนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่คำแนะนำกันดีกว่านะคะ ว่าเดือนนี้ไพ่จะแนะนำอะไรสำหรับคนโสดค่ะ ไพ่เดอะซันนะคะ ไพ่ขนาดไพ่คำแนะนำยังดีเลยอะนะ เป็นช่วงชีวิตที่แบบสดใสนะคะ ค่ะ เดอะซันก็บอกว่าให้คุณมองอนาคตข้างหน้านะคะ มองไปในอนาคตที่สดใสนะคะ ให้คุณเดินไปตามทางนั้นนะที่คุณเห็นแสงสว่างนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้คุณพบกับปลายทางของความสุขนะคะ ก็ ให้คุณลองเปิดใจดูก็แล้วกันนะคะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ แต่ก็ค่อยๆดูไปนะคะ แต่ถ้าใครที่แบบว่ามันไม่ตรงกับตัวเอง คุณรู้สึกว่าไม่ใช่จริงๆอ่ะ คุณก็ไม่ต้องฝืนนะคะ แต่สำหรับบางคนเนี่ยเขาอาจจะเจอคู่แล้วนะคะ เดือนนี้ค่ะ ยินดีด้วยนะคะ ค่ะ จบคำทำนายนะคะสำหรับคนโสด เดี๋ยวเรามาดูกันต่อคนที่มีแฟนนะ เดือนนี้บรรยากาศความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรค่ะ คนมีคู่นะคะ มีแฟนได้ไพ่ราชาถือดาบค่ะ ตามมาด้วยไพ่เด็กถือเหรียญนะคะ แล้วก็ตามมาด้วยไพ่7เหรียญค่ะ เดือนนี้นะคะ คนที่เข้ามามีอิทธิพลกับความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ คนมีคู่ มีทั้งผู้ใหญ่แล้วก็เด็กนะคะ เป็นคนที่อายุเยอะกว่ามากๆเลยนะ เป็นชาวธาตุลม ก็คือคนที่เกิดในราศี เมถุน ตุล หรือว่ากุมนะคะ แล้วก็ เป็น เด็กกว่า หรือว่าคนที่อายุน้อยกว่านะคะ เป็นชาวธาตุดินนะคะ ก็จะมีความนิ่งๆนะคะ เป็นคนที่นิ่ง แล้วดูอาจจะดูเป็นผู้ใหญ่เกินตัวนะคะ คนที่เกิดในราศีธาตุดินก็จะเป็นคนที่เกิดในราศี พฤษภนะคะ กันหรือว่ามังกรนะคะ ค่ะ เดือนนี้เป็นไปได้ว่า ความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ค่อนข้างที่จะมีอุปสรรคเข้ามานะคะ หนักใจนะคะ มีเข้ามาเรื่อยๆ แต่ว่าคุณก็เหมือนแก้ได้อะคุณก็รู้อยู่แล้ว แต่ความรู้สึกของคุณก็คือความรู้สึกว่าความสัมพันธ์มันเปราะบางเหมือนกันเนาะ คือต้องใส่ใจเป็นพิเศษนะคะ ต้องดูแล อย่างมากๆ เดือนนี้เป็นเดือนที่หลายๆคนนะ หยุดมองดูว่า จะไปทิศทางไหนต่อ เพราะมันมีอุปสรรคแบบนี้เข้ามานะคะ คุณกำลังหาวิธีว่าคุณจะแก้ยังไง แล้วคุณจะไปทิศทางไหนเนาะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่คำแนะนำกันนะคะ ว่าไพ่จะแนะนำอะไรสำหรับคนมีคู่นะคะ หรือว่าคนที่มีแฟนนะคะ ใช่เลยค่ะนะคะ ได้ไพ่อัศวินถือดาบนะคะ อัศวินถือดาบมันเป็น ลักษณะของคนที่บุกตะลุยนะ สู้กับปัญหาเห็นไหมคะ อัศวินเนี่ย ขี่ม้านะคะ ฝ่าพายุนะคะ แบบไม่ย่อท้อ เพราะฉะนั้นคุณก็เหมือนกันค่ะ บางครั้งมันมีอุปสรรคเข้ามา อุปสรรคนั่นนี่นะ จะใหญ่เหมือนกันแหละในความรู้สึกของคุณนะคะ แต่ขอให้คุณนะคะ สู้นะคะ สู้ไม่ถอยนะคะ แล้วก็อะไรที่เข้ามาให้คุณฝ่าฟันไปนะคะ ให้คุณมีกำลังใจที่จะสู้ไปนะคะ เดี๋ยวพอมันผ่านพ้นตรงนี้ไปได้อะค่ะ ทุกอย่างก็จะดีขึ้นนะคะ อุปสรรคมันก็จะมีเข้ามาให้เราได้แบบทดสอบตัวเองอยู่เสมอนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ จบคำทำนายสำหรับคนที่มีแฟนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าคนที่ แต่งงานแล้วนะคะ หรือว่ามีครอบครัวแล้วนะคะ เดือนนี้เป็นอย่างไรค่ะ เดือนนี้ได้ไพ่8ไม้เท้านะคะ ตามมาด้วยไพ่3ไม้เท้าค่ะ แล้วก็ Temperance นะคะ เดือนนี้นะคนที่มีครอบครัวนะคะ อาจจะมีเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างนะ เข้ามาแบบกระทันหันนะคะ อาจจะมีเข้ามาแบบ หรือว่ามีเรื่องเร่งด่วนที่คุณจะต้องทำนะคะ เป็นอะไรที่คุณจะต้องทำเดือนนี้ภายในเดือนนี้ต้องรีบเลยนะคะ แล้วก็ บางท่านนะคะ อาจจะมองนะคะ มองอนาคตหรือว่าหาหนทางใหม่ๆนะคะ อาจจะมีการขยับขยายในอนาคต เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณกำลังมองดูอยู่นะคะ ซึ่งน่าจะดีด้วยแหละในอนาคตคุณเห็นหนทางละ แต่ยังไม่ได้เริ่มลงมือทำนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณต้องปรับตัวกับอะไรหลายๆอย่างนะคะ เป็นช่วงของการปรับสมดุลในชีวิตของคุณนะคะ ปรับทั้งกิจวัตรนะคะ ความรู้สึกแล้วก็การใช้ชีวิตหลายๆอย่างนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่คำแนะนำกันนะคะ สำหรับเดือนนี้ไพ่จะแนะนำอะไรสำหรับคนที่มีครอบครัวนะคะ คุณได้ไพ่ราชินีถือถ้วยนะคะ เดือนนี้นะอาจจะมีหลายๆอย่างนะคะ เข้ามาให้คุณต้องแบบ ทำนะกิจกรรมเยอะแยะหรือความเร่งด่วน แต่ยังไงอย่าลืมให้ความสำคัญนะคะ กับคนในครอบครัว หรือบางคนอาจจะทำงานหนักไปนะคะ อย่าลืมให้เวลากับคนในครอบครัวหาเวลาที่จะ ดูแลกันนะคะ แบบนี้นะคะ แบบที่คุณกำลังพยายามปรับตัวอยู่นะคะ Temperance นะคะค่ะ จบคำทำนายนะคะ เกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกรในเดือนมิถุนายน 2564 ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ Marine Tarot ด้วย เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปต่อๆไป ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ